ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ ตามหาคุณพ่อช่างคมนะครับ พี่น้อง FC ยังพันเห็นโตเห็นตนเพิ่นอยู่ ครับ ก็เลยมาแวะถาม ก็เทียพ่อออกเมียตนอยู่น้ำวัดน้ำว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่าหาบ้านช่างคมเพิ่นเห็นนะครับ ครับได้ยิน พอออกเมียตนเพิ่นบอกว่าเนาะครับเนาะอยู่ฝั่งซ้ายมือทางออกไปจาก หน้าวัดนะครับเลี้ยว ออกไปจากนี้เราก็เลี้ยวขวา เราไป เป็นโน่นจังน้อยนะครับ ก็จะไปเห็น อยู่ด้านซ้ายต่ำกว่าถนนอยู่บ้านไม้ ส่งเก่าดอกว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง FC ครับตอนนี้ก็แอดก็อยู่ในวัดนะครับเนาะ ครับมากับเบาแหลมแล้วก็ ครับเสียน <coughs> นำเงินนะครับ ที่พี่น้องฝากมานะครับ ค่าน้ำชากาแฟค่าครู่บาอาจารย์ของเพิ่นเนาะครับเนาะแอดจะไปมอบให้ คุณพ่อช่างคมนะครับมื้อนี้ก็เลย มาอัดบรรยากาศอยู่ในวัดจังค่อยจะเดินทางออกไปค้นหาคุณพ่อช่างคมต่อเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับแอดจะพาพี่น้องเฮาเดินทางนะครับ ไปหาพ่อช่างคมเพื่อบางที่อาจมีแนวทาง เลขฝันนะครับ เลขฝันของเรานะครับเนาะ หรือว่าอาจจะได้เลข3ตัว รัฐบาลไทยนำเรานะครับ พี่น้อง FC ไปพี่น้อง FC พาพี่น้องเฮาเดินทาง เอา กำลังสิออกเดินทางโทรหาคุณพ่อมาพอดี พ่อครับสวัสดีครับ เป็นยังไงฝันดีบ่
ครับครับฝันดีอยู่
เป็นฝันดียุ่นบ่เอาพี่น้อง
ครับผม
FC ครับ คุณพ่อช่างคมครับ
บอกให้บ้าน จัดแล้วเด้
เออเพราะหน้าตาที่ตั้งบอกเลขแม่น
ราศีจับเราเด้อพ่อ
ครับผม
ครับคู่เทืออยากหมองอยู่เดี๋ยวนี้ล่อก็เก่า
เออวันนี้แจ่มเลยติ
ครับผม
ครับมื้อนี้คุณ
อันนี้พ่อ100 ปีป่ะพ่อ
ครับผมมาอยู่นี่30กว่าปีก็ยัง
ครับ คุณพี่
กันใหญ่จังซี่
คือเก่า ครับ
ครับคุณพี่วิไลเด้อ
ครับ
ฝากเงินมาให้พ่อคมนะครับ
ครับผม
ใหญ่เลย
เอาเพิ่นพันโชคหมานหลายเด้อพ่อครับ
ครับผม
ฝนตกบ่พ่อคมมื้อคืน
ตกมื้อเช้านี่ครับ
ตกมื้อเช้านี่
ครับผม
โอ้ยก็ตกได้ตกดีเนาะ
ครับ
ฝนไหม เอาคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมหวัดดีกันอีกรอบ
ขออนุญาตถามก่อนที่เขาเรียงตัวเลขเนาะพ่อ
ครับผม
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 ประวัติของบ้านนี่เนาะ
ครับ
ตามที่เขามากกไม้จังซี่คือจังต้นโพธิ์ใหญ่นี่
ครับ
อายุ เกิดมาเห็นเลยบ่พ่อ
ครับ
ป๊าดอายุบ่ขาดเด้อ400 500ปีนี่เนาะต้นโพธิ์นี่
ครับแม่น พี่น้องก็อาจจะเห็น
8 คนยังบ่หุ่มเด้อพี่น้อง
ครับโอ้อย่าว่า8คนไหม
เนาะ
<laughs> บาง20คนนี่สิหุ่มบ่นะจับมือกัน
<laughs> ยังไปใหญ่ครับกว้างครับกว้างเนี่ย
เออกว้าง
แต่ผมมาอยู่นี่ก็30กว่าปี
ป๊า
พี่น้องวัดใส่กับน้องมึงเอารถ
ดตัว บัดที่นี่พ่อประวัติพระธาตุอยู่บ้านธาตุนี่
ครับ
บ้านของคุณพ่อคมนี่ มีความเป็นมาจังใดครับนี่
มาดีผู้เฒ่าว่า พุ่นแล้วพร้อมพระธาตุพนมพุ่นแล้วครับ
พร้อมพระธาตุพนม
ครับ
โอ้ถ้าพร้อมสมัยพร้อมพระธาตุพนมบ่พ่อ
งวยก็ ครับงวยก็งวยพร้อมกันเนี่ย
แสดงว่าบ้านธาตุบ้าน
เก่าแก่ครับ
เป็นบ้านเก่าแก่เนาะ
ครับ
ครับเก่าแก่
ครับผม
เก่าแก่แต่สมัยพระธาตุพนม
ก็คนแปดศอกพุ่นแล้วแถวนี้
อ๋อนี่อันเฮ็ดขึ้นมานี่ก็คือเฮ็ดขึ้นโดมของเราที่อัน
นี่เพิ่น
ครับ
รูปร่างทรงเดียวกันกับอันพระธาตุพนมเนาะ
ครับ
หมูคือกันเบิดเลย
รูปเก่าเลยครับ
รูปเก่าเลย มีว่ามีรูปผมเคยเข้าไปทางในอยู่เด้ว่ามีรูปอยู่เด้
ครับ
รูปอันพระธาตุอันเก่า อันนั้นก็ต้นโพธิ์ที่พ่อน่ะ
ครับ
ครับคุณพี่วิไลเด้อครับมื้อนี้ผมเดินทางมานะครับเอา
โพธิ์พี่น้องวัดนี่
นำ
ต้นโพธิ์ที่ฝังฟังเลย
ค่าน้ำใจค่า
เหมือนกับคนปลูกนี่มีเจตนาปลูกไว้
คู่ค่าไข่นะครับค่า คุณพ่อนะครับเป็นฝากมาให้คุณพ่อ เอาไว้จะซื้อขนมนมเนยซื้ออยู่ซื้อกินเด้อคุณพ่อคมครับเอาโศกหน่อยก็เอาไปตาม
ครับผม ครับ ครับผม
หน่อยครับเพิ่นฝากมาวางสั่นเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ ครับขอบบุญขอบคุณ
ครับ
คุณ พี่วิไล FC อยู่นิวซีแลนด์วันนี้พ่อ
ครับผม
ครับเราอยู่นิวซีแลนด์
อ๋อครับ
เราฝาก ความคิดฮอดคิดถึงมาหาคุณพ่ออยู่
ครับผม
ว่าให้รักษาสุขภาพเด้อสังคม ครับเพื่อพี่น้อง FC ทั่วโลกนำเพิ่นวาจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ แนวใดแซ่บแนวใดหยังกันเล่าโศกเล่าหมันเล่าก็สิฝากมาให้คือเก่าครับคุณพ่อ
ครับครับ
ครับให้คุณพ่อรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงแล้วก็ เป็นที่เพิ่งผ้าของ FC ทั่วโลกเนาะบ่าวแหลม
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้กระแสของคุณพ่อสังคมบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนานี่อยู่กับพ่อคมเป็นผู้
ลาวพัฒนาครับ คือว่า มาแรงเลยแหละ
มาแรงนะครับกระแสมาแรงครับตอนนี้ เอารอบนี้พ่อ
ครับผม
ตัวเน้นตัวเจาะ มีการเปลี่ยนแปลงบ่
บ่เปลี่ยนครับตัวเก่าครับ
บ่เปลี่ยน เอาลองเน้นอีกเบิ่งก็ดูพ่อ
ฟันธงดูพ่อ
ไอ้มันก็มี72 73
เอาพี่น้อง FC
ผมต้องเปิดตำราผมอยากลืม
ครับ
ตามที่ผมไอ้นี่รถ71 72 81 82
ครับทวนอีกรอบนึงเนาะ
73 83 สามตัวกับ372
ครับ
682ผมมักตัวนี้แหละครับ
ครับอันนี้อิหยังนี่พ่อผมนี่
อันเลขออกมือนั่นนะ
โอ้ผลหวยเล่าออก
อ๋อ อันนี้หกเด้อพี่น้องเบิ่งไกลๆมันคือเลขหนึ่ง
เออ
ครับ
682
682
72
72 เนาะ
ครับผม
72พี่น้องระมัดระวังเด้อพ่อเพิ่นเน้นนำ
ครับ
อันนี้ก็เว้าแล้วเนาะก็เว้าไปเลยก็คือจังครับผม
72
ครับ
ข้องใจกับตัวเลขตัวหนึ่งอยู่กับท่านอาจารย์เซียนนาดีว่ามันสิเป็นเลข7หรือเลข5แต่เลข2นี่แน่นอนเลยครับก็เลย
โอ้
เพราะว่าเขาไปเอามือขึ้นบ่
ไปเอามือขึ้นนี่
ไปเอามือขึ้นผ้าครูบา
อ๋อ
เป็นคับไก่คับค่านะพ่อมัน
อาจารย์มันผ้าไปเอา
ครับผม
เป็นเลขเบิ่งอีกลายหนึ่งคือ75แต่
อืม
มันบ่แม่นเป็นเลข72เลยนี่ออกมาจังซี่คือกัน
แม่น
โอ้ยมัน
FC ก็คอมเมนต์มาหลายอยู่
ครับไม่เห็นเลข 72นี่ค่อย
ครับ
เอะใจเลย พี่น้องฝากพิจารณากันเบิ่ง
คุณพ่อฝันวางในพ่อ
ฝันว่าได้ไปกินหยังดอกในบ้านนะ
โอ้คันว่าได้กินนี่แตะเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับคันฝันว่าได้อยู่ได้กินนี่ ต้องเข้าอีกแล้วเรียก
ถ้าเขาต้องเขาสองมื้ออาจจะหลุดมื้อหนึงไปสั่น
พ่อ เอาพี่น้องเฮากะครับ
เพราะเก่ามันเขา
พิจารณาเบิ่งนะครับเพราะว่าถ้า
จันทร์พุธศุกร์ผมไปหลุด
ครับ
ไอ้งวดก่อน
โอ้หมดก่อน
ครับ
ครับ
ครับสั่ง
อาทิตย์ก่อนเข้า2มื้อหลุดมื้อหนึ่ง
ครับ
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับก็ระวังถ้าเข้ามาตลอดเฮาก็ต้องระมัดระวังนำพี่น้อง FC
มานี่
ครับผม
อาทิตย์ว่าหันเข้าเว้ยหมายถึงจันทร์ว่าหันเข้า
จันทร์เขา
ครับ
วันจันทร์เข้าแล้วพี่น้องครับ
วันจันทร์เข้า วันศุกร์เข้าอยู่ที่เนาะพ่อบ่เข้า
หลุดครับ
ศุกร์หลุด
โอ้หลุด
ศุกร์หลุด
แต่ว่า
จันทร์พุธเข้า
เคยเดินดีสองงวด
จันทร์กับพุธ
สองงวดติด
สองงวดติด
ครับแมน
เอา
พอผมก็เดินมาแต่เลขไงมาเลยเด้
ครับ
ครับ
เออ คือกันล่ะจังสี่ล่ะ เลขไงผมบนล่างมันบ่
ครับ
ผมก็มาเข้าบนล่างเล่าอีก
โอ
ครับ
้
ตอนพ่อหน้าดีหายไปแล้วผมเลยโทรไป
ครับ
คือบ่เห็นลงของผมมันดอก
<laughs> เบอร์โทรมันหายไปพอคม
เออ
มีแต่ FC โทรเข้ามาลังโทรเข้ามาสายตรงก็มี บัดนี้บ่ได้เมมซื้อไว้ซื้อเบอร์ใดเนาะบัด
โอ้ เราเว้ากับผมอยู่
ครับ
ครับ
โทรหากันอยู่ดีแต่ว่า
เออ
บ่ได้เมมซื้อ
ครับบ่ได้เมมซื้อก็เลย
เลื่อนหาว่าพอ
จักสิซุ่มเบอร์ใดขึ้นหาพอคมมันก็หลายเนาะก็เลยว่าก็เลยเว้าลงในคลิป พอคมถ้าได้เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมส่งหมายเลขไอ้โทรศัพท์มาให้เด้อสิติดต่อขึ้นไปไหม เอา
พอดีผมเลยเสกเบิ่งกันเออเพิ่นคือบ่ลงหรือเลขผมบ่เข้างวดนั้นบ่เพิ่นเลยบ่ลงกันดอกดีคือบ่เอาของผมลงเลขกำลังเข้าดีๆนะ
<laughs> บ่แม่น ครับ
ผมโทรหาเลยบัดนี้
โอ้ยเสียดายครับพ่อ โชคดี
เข้าบนล่าง
หมู่โทรหาก็บ่รับเพราะว่า ลงเลขพ่อละมื้อนั้น
ลงเลข แม่นลงเลขตอนกลางคืนลงเลขเล่าของพ่อ
ผมละว่าอยู่เอ้าปกติเลขเพิ่นก็บ่ลงฟ้าวปานนี้นะ
ห้วยก็ฟ้าวลงแล้วเพราะว่าพอคมส่งให้ด่วนไหม
ครับ
บ่ได้ครับ
กลางดึกเลยแหละ
อยู่นี่คือ ไผไว้ยอดวิวเด้
แม่นครับ
ผมบอกตรงเลย
เทิงยอดวิวเทิงเลขก็แม่นพร้อม
เลขก็เก่งครับ
ครับ เบิ่งแต่เลขไทยใหญ่ออกแล้วปุ๊บผมตั้งหลักแคบอยู่บ่ทันเด้
<laughs> แม่นอยู่พ่อ หาเวลาพักผ่อนนำเด้อพ่อ
เอาลงแล้วพ่อ เลขใหญ่
เรียบร้อยภายในมือเลขออกเลย
ครับ
ครับ
บึ้น
นี่แหละ
เลยใกล้ๆเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆ
บ่มีกักนะครับ
คือบ่เก่งคักเนาะคำนวณเนาะ
พอคมนี่บ่มีการอุบเลขไว้
แม่น
ครับ
ปล่อย ช่องใดมา
ปล่อยแล้วคือแล้วเลย
ครับ
ครับผม
เป็นตัวเดียวบ่
ให้
ตัวเดียว
เปลี่ยนตัว
พี่น้องเฮาตัวเดียวกัน
แล้วโลด
นี่
เบิด
สิเพิ่ม
พี่น้อง
ครับ
แต่ความฝัน
ครับ
ครับ
บอกตรงๆเลยครับ
ครับ ครับ
เพิ่มแต่ความฝัน
นี่
ครับ
มองมาก
รอบนี้พอสร้างความฝันว่าได้อยู่ได้กิน
ครับผม
ได้กินนี่ก็แสดงว่ามีโชคแล้วเด้ตะเกา
ครับ
กับพ่อคมอันหนึงก็ฝันว่าเห็นทงไห้ทงหน้าเกี่ยวเขานี่อันหนึง
เลขอยู่ แสดงว่าเลขนี่อยู่แล้วไอ้ที่ปล่อยออกมา
เออ แม่น
ครับอยู่แล้ว
ครับผม
เอาขอบบุญขอบคุณพ่อครับเอา
ครับพี่น้องตัวเด่นครับ
ก็
ครับครับ
จังใดก็ ให้พี่น้อง FC ทั่วโลกได้
ครับผม
ครับผม
เอาต่อนำเด้อพ่อ
ขั้นสมมติว่าตัวเลขแนวทางของพ่อคนเขาเด้อพี่น้องครับ อันนี้คือจากครับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะก็ฝากไปฮอดเนาะครับเนาะคำว่าครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ครับถ้าเฮาไหว้ครู บ่ว่าจะเป็นครูด้านไหนก็ตามครับผมสิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮานี่เจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับ
ครับดังนั้นเนาะครับเนาะครับครูบา
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีครูบาอาจารย์
อาจารย์ของครับผมผู้เพิ่นเฮ็ดหวยคำนวณหวย
ครับ
ถ้าเฮาไหว้เพิ่นให้เพิ่นครับตามน้ำจิตน้ำใจของเฮาพี่น้อง FC ก็จะเจริญรุ่งเรืองอ่ะ
ครับ
ขอให้เขาครับผมดังใจที่บ่าวแหลมปรารถนาพี่น้องปรารถนาพอสังคมปรารถนาเนาะครับเนาะ
ครับ เอา
ครับผม
ครับจังใดจังใดกายปังๆครับผมพี่น้องก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
อยากซอยอยากหยังพี่น้องก็สิได้เฮ็ดได้
ครับ
ครับผม
เอาให้โชคให้หมานเด้อพ่อคมรอบนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เอา สวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพ่อครับครับบ่าวแหลมขออำลาพี่น้อง